กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับผม eieiko คาสกิคนเดิมคนนี้นะครับสำหรับในวันนี้นะฮะก็เป็นวันอาทิตย์นั่นเองนะครับผมซึ่งมีเขตศึกไร้ที่สิ้นสุดนะฮะในรอบ 32 ทีมนะฮะในการแข่งขันกันเพื่อชิงเป็นที่ 1 หรือที่สุดยอดนะฮะของแต่ละเขตนั่นเองครับซึ่งตอนนี้นะฮะยังเหลือเวลาอีกประมาณ 31 วินาทีนะฮะก่อนที่รอบรองชนะเลิศเข้ามานะฮะแล้วก็มีม้ามืดนะครับหรือว่าเป็นมหาเทพนั่นเองทั้งสองคนนะฮะได้แก่คุณ LanceKura นะฮะและก็รวมไปถึงคุณลุงนั่นเองครับค่าพลังนี่ใกล้เคียงกันมาก59 ล้านและก็60 ล้านนะฮะโอ้โหขี่คอกันมาเลยทีเดียวเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะว่าคุณลุงกับคุณ LanceKura นะฮะจะได้เจอกันในรอบถัดไปหรือว่าจะเป็นรอบชิงชนะเลิศนั่นเองครับผมในอีกไม่ช้านี้นะฮะก่อนที่เราจะไปดูกันนะฮะว่าใครจะเป็นผู้ชนะในรอบนี้นะครับอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ต่างๆของผมด้วยนะครับ โอเคครับตอนนี้นะฮะเราก็ได้รู้แล้วนะครับว่าใครนะฮะเจอกับใครสำหรับคุณ LanceKura นะฮะเจอกับคุณไอดาเฟรชนะฮะผมอ่านถูกหรือเปล่านี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับและเราคุณลุงนะฮะเจอกับคุณมามืดอีกหนึ่งคนนะฮะเป็นคนไทยนะครับจากกิลกาแร็กซี่นั่นเองครับ Enjoy is why is last ครับผมเนี่ยนี่นะครับคุณ NLZ นั่นเองครับเมื่อคุณลุงเจอกับคุณ NLZ นะฮะก็เป็นอะไรที่มันเหมือนกันแน่นอนฮะคราวนี้ถ้าเกิดใครเร็วกว่านะครับก็มีสิทธิ์ที่จะชนะนั่นเองครับเดี๋ยวเราก็ต้องไปรอลุ้นกันนะครับสำหรับการต่อสู้ในรอบนี้นะฮะแต่ก่อนอื่นนะฮะเดี๋ยวเราไปเชียร์กันก่อนนะฮะโอ้โห คุณอีฟคุณล่าชนะแน่นอนฮะแต่ก่อนอื่นเรารับของรางวัลก่อนเข้าไป 2,600 แท่งไฟแล้วเราก็อัดไปเลยครับ 2,000 แท่งไฟ 2,000 แท่งไฟครับตอนนี้พันแล้ว 1,500 1,600 1,700 2,000 ยัดเข้าไปฮะ เดี๋ยวเรามารอรับชมนะฮะอีก 42 วินาทีนั่นเองครับ
A few moments later.
สำหรับรอบรองชนะเลิศนะฮะของคุณลุงกับคุณ NLZ เราไปรับชมกันเลยดีกว่านะฮะดูซิว่าใครจะเร็วกว่ากันสำหรับฝั่งคุณลุงนะฮะความเร็วเร็วกว่านะครับคุณ NLZ ได้เตรียมตัวเปิด ultimate skill ก็ก่อนนะฮะคุณ NLZ นั้นมีใช้ตัวละครอย่างเฮลไฟเฟมคราวนี้ฮะโซนิก ultimate skill ยัดเข้าไปก่อนใส่ตัวละครอย่างอัศวินกับเพื่อนและยุงแดงไล่โจมตีซ้ำเข้าไปเตะเข้าไปจากเกลวินตามด้วยยุงแดงครับ ultimate skill ปาดจังหวะนี้ยัดเข้าไปใส่โกแค่สื่อแต่โลยังไม่แตกเกวินเตะสวนกลับขึ้นไปเกวินครับ ultimate skill ยัดเข้าไปใส่ตัว damage ทั้ง 3 ตัวนะฮะตัวหมาเฝ้าบ้านแมนยุงแดงแล้วก็ตามด้วยเฮลไฟเฟรมนะยุงแดงไล่โจมตีซ้ำเตะสวนกลับขึ้นไปเตะซ้ำเข้าไปอีกหนึ่งครั้งคราวนี้ครับโกแคสึของคุณ NLZ ultimate skill สวนกลับคืนมาฮิวเลือดเต็มหลอดกลับอีกหนึ่งครั้งยุงแดงไล่โจมตีซ้ำเข้ามาใส่หมาเฝ้าบ้านแมนตามด้วยหมาเฝ้าบ้านแมนครับบอกลูกไฟจังหวะนี้ครับคุณ NLZ เหลือลูกไฟแค่3ลูกไฟในการใช้ยุงแดงไล่โจมตีซ้ำเข้าไปอีกหนึ่งครั้งตามด้วยปู่บอมครับลมหมุนตัดเหล็กเลือด ulti ซัดเข้ามาจากคุณ NLZ คราวนี้ไม่มีลูกไฟใช้แล้วยุงแดงก็ไล่โจมตีซ้ำเข้าไปอีกหนึ่งครั้งครับปู่บอมโจมตีธรรมดายุงแดงไล่โจมตีหนึ่งครั้งอันนี้ ทางคุณลุงนะฮะใช้เขาเรียกอะไรอ่ะให้ปู่บอมนะครับไม่แบบโจมตีธรรมดาทั่วไปไม่ใช้ ulti เลยนะครับคราวนี้ยุงแดงก็ไล่โจมตีซ้ำเข้าไปอีกหนึ่งครั้งอัศวินขับเคลื่อนครับปาดหน้าเค้กจังหวะนี้ครับโอ้โหติดฟอสไปหนึ่งตัวสำหรับตัวละครอย่างปู่บอมตามด้วยโซนิกครับเตรียมตัวฝั่งสีเงายัดเข้าไปใส่ตัวละครอย่างอัศวินขับเคลื่อนจังหวะนี้โล่แตกหรือเปล่ายังไม่แตกฮะค่อยๆกระเทาะโล่เข้าไปครับจังหวะนี้ตามด้วยเตะเข้าไปจาก เกลิวเอ้ยเกลิวอะไรล่ะ <laughs> ตัวละครอย่างตัวอะไรวะเนี่ยลืมแล้วอ๋อเกลวินโหเอ้ยคราวนี้ครับก็ stun เข้าไปอีก3ตัวยุงแดงไล่โจมตีซ้ำเข้าไปโอ้โหโล่กระพริบแล้วครับสำหรับยุงแดงแต่โล่กลับมาคืนใหม่ คืนมาใหม่หรือเปล่าไม่ฮะตั้งติดกระพริบอยู่คราวนี้สวนกลับมาจากโกเกสึครับหมัดทะลวงไส้เข้ามาหนึ่งทียุงแดงไล่โจมตีซ้ำเข้าไปใส่ตัวละครอย่าง ปูบอมแล้วตามด้วยอัศวินขับเคลื่อนครับเปลี่ยนร่าง transform silver เรียบร้อยคราวนี้บล็อกลูกไฟไปหนึ่งครั้งจังหวะนี้ยุงแดงไล่โจมตีซ้ำเข้าไปใส่หมาเฝ้าบ้านแมนคาดว่าจะยาวจนถึง10 turn กันเลยทีเดียวปู่บอมครับลมหมุนตัดเหล็กซ้ายเข้ามาในจังหวะนี้ยุงแดงไล่โจมตีซ้ำเข้ามาอีกหนึ่งครั้งยังไงต่อครับปู่บอมโจมตีธรรมดาไปหนึ่งครั้งยุงแดงไล่โจมตีซ้ำเข้าไปโล่ Hellfire Flame ครับกระพริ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 บเรื่อยๆนะครับจังหวะนี้อัศวินขับเคลื่อนครับปาดหน้าเค้กหนึ่งทีเข้าไป2,500,000ยุงแดงไล่โจมตีซ้ำใส่หมาเฝ้าบ้านแมนนะเพราะว่าเลือดเกรดเลือดนะฮะน้อยที่สุดคราวนี้อัศวินขับเคลื่อนของคุณ NLZ ก็สวนกลับคืนมาบ้าง2,600,000ยุงแดงไล่โจมตีซ้ำเข้าไปหนึ่งทีฮะโอ้โหแล้วยังไงต่อครั้งนี้ครับโซนี่ครับเตรียมตัว ultimate skill ปักเข้าไปหนึ่งที่ยุงแดงไล่โจมตีซ้ำนะฮะดูถ้าคุณลุงจะ น่าจะยังใช้ได้อยู่นะครับคราวนี้ยุงแดง ultimate skill ปาดเข้าไปอีกหนึ่งที่ยังไงต่อฮาโลยังไม่แตกเกลวินซ้ำๆเข้าไปครับใส่ตัวละครอย่างยุงแดงคราวนี้ ultimate skill จากเกลวินยัดเข้าไปแต่ไม่มีตัวละครติด stun นะครับยุงแดงก็ไล่โจมตีซ้ำเข้าไปแต่ยุงแดงของตัวละครอย่าง NLZ ยังไม่แตกนะฮะแต่แตกไปเรียบร้อยแล้วลงไปคุยกับร่างมะม่วงตามด้วยยุงไม่ใช่ครับโคเกสึเตะสวนกลับคืนไปคราวนี้ฮะเกวินก็เตะสวนกลับคืนหมาเฝ้าบ้านแมนครับ ultimate skill หนึ่งครั้ง บอกลูกไฟไป3ลูกไฟเกลวินฮะคราวนี้ Hellfire Flame ก็ปาดแถวหน้าเข้าไปหนึ่งที่โอ้โหแรงจัดๆนะฮะแต่ว่าไม่ทะลุโล่คราวนี้หมาเฝ้าบ้านแมนครับแฟดทะลวงเข้าไปแถวบล็อกเข้าไปอีก3ลูกไฟยุงแดงไล่โจมตีเข้าไปใส่ Hellfire Flame เข้าไป5ล้านแรงจัดๆคราวนี้ลมหมุนตัดเหล็กซัดเข้ามาอีกหนึ่งที่ตามด้วยครับปู่บอมโจมตีธรรมดาใส่ปู่บอมยุงแดงไล่โจมตีกระท้อโล่ไปโล่ยังไม่แตกครับอัศวินขับเคลื่อนครับเตรียมตัวปาดหน้าเค้กจังหวะนี้ยัดเข้าไปใส่ Hellfire Flame แต่ Hellfire Flame ยังไม่ตายเข้าไป4ล้านกว่ายุงแดงไล่โจมตีซ้ำติดไม่ย่อทอนะครับสำหรับ Hellfire Flame 5ดาวคราวนี้อัศวินขับเคลื่อนก็สวนกลับคืนมาบ้างครับจากคุณ NLZ เข้ามา4ล้าน9แสนแต่แถวหน้าอึดจัดจัดตามด้วยโซนิกครับฝั่งตีเงายัดเข้าไปใส่ตัวละครอัศวินขับเคลื่อนฮะพาเข้าป่าไปทีโอ้โหหลงป่าเลยทีเดียวคราวนี้เกวินเตะซ้ำเข้าไปจากแล้วก็ยุงแดง ultimate skill ปาเข้าไปใส่ตัวละครโกเคสึโอ้โหเตะสวนกลับคืนไปใส่อัศวินขับเคลื่อนอัศวินขับเคลื่อนของคุณ NLZ นี่หิวเลือดหนักๆหิวเลือดเน้นๆครับคราวนี้ตัวละครอย่าง Hellfire Flame แตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วยังไงต่อเตะสวนกลับคืนไปใส่อัศวินขับเคลื่อนและโกเคสึครับเลิศ ulti ยัดเข้ามาหนึ่งทีหิวเลือดเต็มหลอดอีกหนึ่งครั้ง เตะสวนคืนไปนะฮะจากตัวละครอย่างเกลวินหมาเฝ้าบ้านแมนครับ ultimate skill ปาดเข้ามาจังหวะนี้แฟดทะลวงบล็อกลูกไฟเข้าไป3ลูกไฟหมาเฝ้าบ้านโจมตีธรรมดาฮะยุงแดงกาทอโล่ไปอีกหนึ่งครั้ง ตัวละครอย่างโกเคสึนะฮะช่วยทำให้โล่อึดมากๆครับคราวนี้โลหมุนตัดเหล็กสวนกลับคืนมาบ้างแล้วยังไงต่อจังหวะนี้โจมตีธรรมดาคืนไปยุงแดงไล่โจมตีซ้ำอีกหนึ่งครั้งอัศวินขับเครื่องครับเตรียมตัวปาดหน้าเค้กด้วย2ลูกไฟ 2,000 จิตลบเข้าไป3,400,000ยุงแดงไล่โจมตีซ้ำไปอีกหนึ่งครั้งอัศวินขับเครื่องของคุณ NLZ เตรียมตัวปาดสวนกลับคืนมาบ้างยัดเข้ามา7,100,000แรงจัดๆปู่บอมเกือบตายแล้วนะฮะเลือดเหลือกระจึ้งหนึ่งคราวนี้ฝังสี่เงาจากโซนิกยัดเข้าไปอีกหนึ่งทีแตกไปที่เรียบร้อยลงไปคุยกับรากมะม่วงนะครับสำหรับอัศวินขับเคลื่อนยุงแดงปาดเข้าไปครั้งที่เท่าไหร่แล้ว ไม่รู้นะฮะน่าจะ5ครั้งแล้วนะสำหรับตัวละครอย่างโกเคสึแต่โล่ยังไม่แตกไม่กระเทือนเลยทีเดียวคราวนี้ฮะยุงแดงก็ไล่โจมตีซ้ำไปอีกหนึ่งครั้งเตะสวนกลับคืนไปครับสำหรับเกลวินโกเคสึ ultimate skill จังหวะนี้เพื่อยื้อไว้นะฮะแล้วก็ฮิวเลือดหมาเฝ้าบานแมนของคุณ NLZ ครับเซิร์ฟ52 เตรียมตัว ultimate skill ปาดเข้ามาแฟตทะลวงจังหวะนี้ในรอบที่5บล็อกเข้ามา3ลูกไฟหมาเฝ้าบ้านแมนโจมตีธรรมดาเข้าไป1,700,000ยุงแดงไล่โจมตีซ้ำเข้ามาโอ้โห ตบที1,700,000นี่แรงกว่าโบทอสผมเตะอีกนะครับคราวนี้ครับหลบหมุนตัดเหล็กสวนกลับคืนมาปู่บอมครับโจมตีธรรมดาเกือบคืนไปอัศวินขับเครื่องครับของคุณลุงเตรียมตัวปาดหน้าเค้กจังหวะนี้ปังโอ้โหเข้าไป3ล้านแล้วยังไงต่อยุงแดงไล่โจมตีซ้ำเข้าไปหนึ่งครั้งเกลวินครับเตะเตะเตะอ๋อเกลวินหมดการเตะไปที่เรียบร้อยนะฮะใน turn เมื่อกี้โซนิกฝังสิงเงาซัดเข้าป่าใส่ตัวละครอย่างโกเคสึยุงแดงไล่โจมตีซ้ำเข้าไปอีกหนึ่งทีเกลวินเตะเข้าไปใส่หมาเพราะพลังโจมตีเยอะที่สุดปาดเข้าไปฮะจากยุงแดงโจมตีพริบตาเตะเข้าไปจากเกลวินติดไม่ย่อท้อสำหรับหมายเฝ้าบ้านแมนเกลวินครับ3ดาเกต ultimate skill จัดเข้าไปจังหวะนี้ติดไม่ย่อท้อสำหรับปูบองยุงแดงไล่โจมตีซ้ำเข้าไปหมาติดไม่ย่อท้อไปแล้ว2ครั้งคราวนี้ครับรอบต่อไปนะฮะถ้าเกิดเจอหมาเฝ้าบ้านแมนครับปาดหนึ่งทีนี่คือแตกแน่นอนคราวนี้โกเคสึครับ ultimate skill สวนกลับคืนมาโลกโกเคสึยังอยู่ได้อะไม่น่าเชื่อนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดสมมติยื้อไปถึง10 turn นะฮะโกเคสึไม่ตายสำหรับคุณลุงก็คงไม่ได้ไปต่อนั่นเองคราวนี้มาเฝ้าบ้านแมนครับ ultimate skill สวนเข้าไปใส่แถวหน้าแตกเป็นที่เรียบร้อยคราวนี้โจมตีธรรมดาหวังว่าการทอโลโกเคสึให้แตกนะครับถ้าเกิดไม่แตกนี่เรียบร้อยแน่นอนอัศวินขับเคลื่อนป่าเข้าไป3,200,000โกเคสึเลือดลดลงมาอยู่แค่ 25% อยู่แดงค่อยๆกระทอโลแล้วตามด้วยฝั่งสี่เงาครับจังหวะนี้ปาดเข้าไปโอ้โห ทำไมมันอืดขนาดนี้โกเคสึตัวนี้ทำด้วยอะไรฮะใส่โล่ประมาณ 80 ชั้นหรือเปล่าคราวนี้ครับยุงแดงปาดเข้าไปโล่ยังไม่แตกเกวินเตะสวนๆกลับคืนไปเกวินครับ ultimate skill จังหวะนี้ยัดเข้าไปเลือดโกเคสึหายไปแล้วประมาณ 70% ยุงแดงได้โจมตีซ้ำเข้าไปอีกหนึ่งครั้งโอ้โห ติดต้านทานอะไรเยอะขนาดนี้โกเคสึครับเตรียมตัว ultimate skill heal เลือดขึ้นมา 50% ไม่ถึง 50% ครับประมาณ 30% เลือดขึ้นมาครับประมาณ 50% มาเฝ้าบ้านแมนครับค่อยๆกระทอโลทำไมมันอึดขนาดนี้เข้า turn ที่7แล้วนะครับจังหวะนี้ โจมตีธรรมดาเข้าไปหนึ่งครั้งยุงแดงไล่โจมตีซ้ำเข้าไปอันนี้ผมพากมาเกือบ10 นาทีได้แล้วมั้งนี่จังหวะนี้เข้าไปปั๊บปาดเข้าไปจากอัศวินขับเพื่อนเข้าไป2 3,200,000คราวนี้โล่แตกแล้วก็ตายโอ้โหนึกว่าจะยื้อไปถึง10 turn นะฮะแล้วในรอบนี้นะฮะเราก็จะได้มาเจอกันนะครับสำหรับ ฝั่งคุณ LanceKura นะฮะกับคุณลุงนั่นเอง สำหรับตอนนี้นะฮะที่ใครดูอยู่นะครับลองมาทายกันว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะเดี๋ยวเราไปกดดูกันเลยนะฮะสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้สำหรับคุณ LanceKura กับคุณลุงฮะเจอกันค่าพลัง59ล้านกับ60ล้านเจอกันคราวนี้ครับฝั่งคุณ LanceKura ได้เปิด ultimate skill ก่อนนะครับสำหรับฝั่งสีเงาน่าจะยัดเข้าไปใส่ตัวละครอย่างเกลวินนั่นเองโหความเร็วเร็วกว่าคุณลุงนั่นเองครับฝั่งสีเงายัดเข้าไปก่อนหนึ่งทียุงแดงไล่โจมตีซ้ำเข้าไปหนึ่งครั้งโลเกลวินแตกโอ้โหดูอย่างนี้น่าจะไม่รอดนะฮะสำหรับคุณลุงฝั่งสีเงายัดเข้าไปยุงแดงไล่โจมตีซ้ำเข้าไปอีกหนึ่งครั้งหมาเฝ้าบ้านแมนโอ้โหเลือดลดแบบเป็นเทน้ำเททิ้งกันเลยทีเดียวหมาเฝ้าบ้านแมน ultimate skill สวนกลับขึ้นไปยุงแดงไล่โจมตีซ้ำเข้าไปอีกหนึ่งครั้งแล้วยังไงต่อยุงแดงปาดใส่ยุงแดงหนึ่งทีแต่โล่ยุงแดงยังไม่แตกยุงแดงสวนกลับคืนมาบ้างครับจากคุณลุงจังหวะนี้ยัดเข้าไปโล่หูยโล่ยุงแดงก็ยังไม่แตกข่าวนี้โกแค่สึครับเลือด ulti heal เลือดให้กับตนเองเพื่อให้เต็มอีกหนึ่งหลอดแต่จริงๆเลือดก็ยังเต็มอยู่แล้วตามด้วยแฟตทะลวงหรือเปล่าไม่ครับขอมือธรรมดาเข้าไปยุงแดงไล่โจมตีซ้ำค่อยๆกระท้อโล่ของโกแค่สึโจมตีธรรมดาเข้าไปอีกหนึ่งครั้งยุงแดงไล่โจมตีซ้ำเข้าไปคราวนี้นะครับสำหรับมหาเทพชนมหาเทพนะฮะใครมีตัวละครอย่างโกแค่สึนะครับทำให้โล่แถวหน้ากับแถวกลางตัวด้านหลังนะฮะอึดมากยิ่งขึ้นอัศวินขับเคลื่อนครับปาดไปหนึ่งทียุงแดงไล่โจมตีซ้ำเข้าไปโอ้โหโล่ปู่บอมแตกไปที่เรียบร้อยอย่างเร็วครับอัศวินขับเคลื่อนปาดสวนกลับคืนมาบ้างจังหวะนี้ใครเร็วกว่านะครับสำหรับตัวละครอย่างโซนิกได้เปรียบจัดอัศวินค่ะเพื่อนของคุณคูลานะครับเปลี่ยนเป็นร่าง transform silver เรียบร้อยโซนิกครับฝั่งสีเงาเข้าไปหนึ่งที่แล้วยังไงต่อยุงแดงไล่โจมตีซ้ำเข้าไปหนึ่งครั้งเข้าไป4,200,000โล่แตกไปที่เรียบร้อยหมาเฝ้าบ้านแมนฮะโอ้โหรับเท้าเต็มๆนะฮะสำหรับโซนิก ยุงแดงไล่โจมตีซ้ำเข้าไปโล่ยังไม่แตกครับสำหรับหมาเฝ้าบ้านแมนคราวนี้ ultimate skill ครับแฟดทะลวงเข้าไปใส่แถวหน้าแล้วยังไงต่อยุงแดงไล่โจมตีซ้ำเข้าไปนะครับสำหรับคุณ LanceKura นี่ยังเป็นหมามืดในรอบนี้ยุงแดงปาดเข้าไปใส่ยุงแดงโอ้โหคุณลุงเรียบร้อยนะฮะผมคิดว่าน่าจะยากมากๆในจังหวะนี้ยุงแดงไล่โจมตีซ้ำเข้าไปใส่ตัวละครอย่างโกเคสึแล้วหมาเฝ้าบ้านแมนครับ ultimate skill ในจังหวะนี้นะฮะมีผลมากๆนะครับสำหรับตัวละครอย่างโซนิกถ้าเกิดโซนิกใครเร็วกว่าคนนั้นก็มีสิทธิ์ชนะไปมากกว่าครึ่งแล้วอย่างไงต่อครับปู่บอมของคุณลุงโจมตีธรรมดาเข้าไปไม่มีตัวไล่โจมตีแล้วอัศวินขับเคลื่อนปาดหน้าเคของคุณ LanceKura ยาเข้าไป4,600,000ยุงแดงไล่โจมตีซ้ำเข้าไปโอ้โหเป็นฝ่ายเดียวนะฮะที่ปูยี่ปูยำฝ่ายคุณลุงเอานี้อัศวินขับเคลื่อนครับตัวกลับคืนมาบ้างเข้ามา1,200,000ถือว่าเบาจัดๆแล้วโซนิกของคุณลันช์นะฮะคุณลาเตรียมตัว ultimate skill ฝั่งสีเงายาดเข้าไปใส่ตัวละครอย่างโซนิกโลยังไม่แตกแต่ยุงแดงกาดเทาะโลเข้าไปก็ยังไม่แตกเช่นเคยคราวนี้ฮะโล่ของตัวละครอย่างโซนิกอึดมากๆหมาเฝ้าบ้านแมนครับรับเท้าจากโซนิกฝั่งสีเงาจากคุณลุงยังไงต่อครับหมาเฝ้าบ้านแมนครับใน turn ที่3บล็อกลูกไฟเข้าไปอีก3ลูกไฟ แต่ว่ามี7ลูกไฟแต่ตัวละครนะฮะแทบไม่ได้ใช้ลูกไฟกันเลยทีเดียวสำหรับฝั่งคุณลุงคราวนี้ป่าสวนกลับคืนมาบ้างยุงแดงยัดเข้าไปใส่ตัวละครโซนิกลงไปนอนคุยกับล่างมะม่วงแล้วโกเกสึครับฝั่งตีเงาไม่ใช่ฝั่งตีเงาอะไรโกเกสึระเบิดหมัดปืนใหญ่นะฮะยัดเข้าไปหมาฟอบ้านแมงของคุณลุงสวนกลับคืนมาครับในจังหวะนี้ปู่บอมครับโจมตีธรรมดากลับคืนมาฮะยุงแดงไล่โจมตีซ้ำค่อยๆกระเทาะโลเข้าไปจังหวะนี้อัศวินขับเครื่องของคุณลุงครับไม่ใช่ครับของคุณลันนะสวนกลับคืนมาบ้างเข้ามา5,800,000แล้วยุงแดงค่อยๆกระเทาะโลตัวละครอย่าง อัศวินขับเคลื่อนอัศวินขับเคลื่อนสวนกลับคืนมาจากของคุณลุงฮะเข้ามา2,100,000ใส่แถวหน้าแถวหน้าอึดจัดๆฮะแล้วโซนี่ครับเตรียมตัวฝั่งตีเงายัดเข้าไปใส่ตัวละครอย่างอัศวินขับเคลื่อนยุงแดงไล่โจมตีค่อยๆกระเทาะโล่เข้าไปอีกหนึ่งครั้งคราวนี้ฮะผมคง หนีไม่พ้นจริงๆครับสำหรับคุณอีฟคุระในรอบนี้เป็นแชมป์อีกเช่นเคยนะฮะน่าเสียดายนะครับสำหรับคุณลุงยุงแดงปาดเข้ามาโลแตกเข้าไป6ล้านสับเท้าไปจากโกเกสึยุงแดงไล่โจมตีซ้ำเข้าไปอีกหนึ่งที5,400,000หมาเฝ้าบ้านแมนครับของคุณลุงยังไม่ยอมแพ้ในรอบนี้ครับแฟดทะลวงซัดเข้าไปใส่แถวหน้าแต่โลยังไม่มีใครแตกโจมตีธรรมดาเข้าไปสำหรับตัวละครอย่างโกเกสึนะฮะยังเป็น meta ในตอนนี้อยู่นะครับสำหรับมหาเทพนะฮะชนมหาเทพนั่นเองอัศวินขับเคลื่อนป่าเข้าไป10ล้านหมาเฝ้าบ้านแมนติดมายาท้อในรอบที่1ยังเหลือโอกาสอีกครั้งสุดท้ายนะครับสำหรับตัวละครอย่างหมาเฝ้าบ้านแมนเรียบร้อยใช้ครั้งสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยครับยุงแดงไล่โจมตีซ้ำเข้าไปไม่รอดแน่ครับหมาเฝ้าบ้านแมนแฟดทะลวงยัดเข้าไปจังหวะนี้ยังไม่ตายแล้วก็ตามด้วยโอ้โหระเบิดฟอแตกเป็นที่เรียบร้อยตอนนี้นะฮะคุณอีฟคุราก็ได้แชมป์มาครอบครองครับผมโอเคนะฮะสำหรับใครที่ยังใช้โกเคสึอยู่ฮะก็สามารถใช้ได้นะครับถ้าเกิดเป็นโกเคสึ5ดาว5ดาวม่วงอย่างนี้ผมคิดว่าน่าจะยังใช้ได้ยาวๆนะฮะแต่ถ้าเกิดใครที่แบบเป็น4ดาวเหมือนตัวละครอย่างผมเนี่ยก็ ใช้ค่อนข้างยากนะครับเพราะว่า passive มันแบบเพิ่มโล่คุ้มกันแค่ 10% เองแต่ถ้าเกิดขึ้นเป็น5ดาวม่วงนะครับท่านผู้ชมผมบอกได้เลยว่านี่ครับโล่คุ้มกัน 90% และก็ใส่เข้าไปเลยต่อเนื่อง3 turn ด้วยกันโอ้โห แน่นๆฮะโล่แน่นๆนะครับสำหรับ3 turn แรกแล้วก็บวกเข้าไปบวกเข้าไปอึดอย่างแน่นอนครับโอเคครับสำหรับวันนี้นะฮะeiko คาสกิคนเดิมคนนี้นะครับสำหรับเขตไลท์ที่สิ้นสุดนะฮะก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะฮะและก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับคุณรันคุระนะฮะได้เป็นแชมป์อีก1สมัยนั่นเองครับผมสำหรับวันนี้eiko คาสกิคนเดิมคนนี้ก็ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย